อ่าเรามาดูไม้เครื่อง หน้าสี่ที่แบบว่ายาวๆยาวๆเลย หน้าสี่ยาวๆอยู่ที่สิบเก้าศอกนะคะ สิบเก้าศอก กี่เมตรวะเมย์สิบเก้าศอกวะ
แปดเอ็ด
สิบเก้าศอกก็
เก้าเก้าเมตรกว่า เก้า เก้าเมตรครึ่งเนี่ย ใช่เก้าเมตรครึ่ง
เก้าเมตรครึ่งอ่าสิบเก้าศอกคือเก้าเมตรครึ่งนะคะลูกค้านะ
เอา จับหัวเลยคุณปิดหัว
หน้าสี่สวยๆเลยนะคะสิบเก้าครึ่งกันเลยทีเดียวนะคะลูกค้าสำหรับความยาว ลูกค้าท่านใดที่ชื่นชอบความยาวก็ จัดได้นะคะสำหรับชุดนี้นะคะจัดได้เลยนะคะ สำหรับหน้าสี่สวยๆอย่างนี้เพราะว่าหลังนี้จะเป็นบ้านแบบ เป็นจั่วนะคะลูกค้าค่อนข้างจะมีไม้เครื่องที่แบบตัวยาวๆตลอดนะคะไม่มีตัวสั้นเลยนะคะ จะมีแต่ตัวยาวๆนะคะตอนนี้นะ ที่เรายังไม่ได้เอาเข้าตรงนะคะ นี่เลยนะคะ สิบแปดศอกสิบห้าศอก อ่า สิบหกศอกอย่างเงี้ยนะคะลูกค้า สิบเก้าศอกอย่างเงี้ยนะคะจะอยู่ตรงนี้นะคะลูกค้าสวยๆอย่างนี้เลยนะคะสำหรับไม้เครื่องนะ ไม้เครื่องชุดนี้สวยนะคะความหนาก็จะอยู่ที่นิ้วครึ่งนะคะลูกค้านะ นิ้วครึ่ง กันเลยนะคะ สวยงามนะคะ นี่นะคะเรามาดูข้างๆกันสวยงามโอ้ย ลูกสาว ลูกสาวคนเนี้ยไหนหันหน้ามาดูสวยๆหน่อยสิยิ้มหน่อยสิลูกยิ้มหน่อยยิ้มสวยหน่อยเดียวยิ้มสวยหน่อยสิอือหือ โอ้โหลูกสาวเนี่ย สีชมพูเลยลูกสาวข้าเนี่ย นี่นะคะสำหรับไม้เครื่องเรานะคะ อ่ะต่อมาก็จะเป็น ฝานะคะลูกค้า ไม้ฝาชุดนี้ อ่าค่อนข้างจะหนาแล้วก็อย่างนี้เลยนะคะหนาหนาอย่างนี้นะคะ สวยๆอย่างนี้เลยนะคะลูกค้า ความยาวก็อยู่ที่สิบหกศอกนะคะลูกค้าสิบหกศอกสิบห้าศอกนะคะ อ่ามีตั้งแต่หน้าเจ็ดหน้าแปดนะคะลูกค้าหน้าสิบนะคะ หน้าเก้านะคะ แล้วก็มีหน้าหกอยู่หน่อยนึงนะคะลูกค้าเดี๋ยวนิชาจะมาจัดแยก ขายนะคะ อ่าจะขายชุดยาว แล้วก็ชุดสั้นไปนะคะลูกค้านะอันนี้สำหรับชุดยาวๆนี่ค่อนข้างจะสวยมากเลยนะคะลูกค้าดู ความยาวไปอยู่นู่นเลยนะคะ ซึ่งอ่านิชายังไม่ได้เช็คนะคะว่าได้กี่ยกนะคะ สำหรับชุดยาวๆสวยๆอย่างนี้นะคะลูกค้าหนาๆอย่างนี้ อ่าเรามาจัดกันอยู่ที่ยกละ หมื่นสองนะคะลูกค้านะคะหน้าสิบยาวสิบหกยาวสิบห้า นะคะหน้าเก้า ส่วนมากชุดนี้จะยาวๆนะคะอันนี้สี่เมตรนะคะ ยาวสี่เมตรแล้วก็สามเมตรมีนิดหน่อยนะคะสำหรับชุดนี้นะคะ นี่นะคะ จะยาวอยู่ที่เก้าศอกสิบสี่ศอกอย่างนี้เลยนะคะลูกค้าหนาๆอย่างนี้นะคะ อ่าสำหรับสั้นๆอ่าตั้งแต่ อ่า นี่นะคะ เดี๋ยวนิชาเช็คแล้วก็จะ จัดรายการขายเนาะ อ่า เราจะขายกันอยู่ที่เท่าไหร่ หรือว่าบางทีนิชาอาจจะเหมาให้หมดเลยนะคะ เหมาหมดตรงนี่เราก็คิดไปนะคะ ลูกค้าเนาะ เดี๋ยวจัดโปรถูกๆกันไปนะคะ นี่นะคะสำหรับไม้เครื่องนะคะ โอ้โห ไม้เครื่องดูเลยนะคะ ลูกค้ายาวๆสิบเก้าศอกอย่างนี้นะคะ มากันอีกแล้วนะคะ ลูกค้า สำหรับอ่าลูกค้าท่านใดที่ชื่นชอบสักนะคะ ไม้สักยาวๆแบบนี้นะคะ ทักนิชามาได้สำหรับหน้าสี่นะคะ ลูกค้านะ หน้าสี่เต็มๆยาวๆอย่างนี้เลยนะคะ นี่เลยนะคะ สวยๆอย่างนี้เลยนะคะ สวยงามจริงๆนะคะสำหรับชุดนี้นะคะ ยาวๆเลยนะคะ เดี๋ยวเข้าตรงเสร็จแล้วนิชาจะเช็คนะคะ แล้วเราก็จะนำเสนอราคา จำหน่ายกันนะคะ ลูกค้าสำหรับสักคือจะเป็นสักทั้งหมดเลยนะคะ ชุดนี้นะคะ หน้าร้านจะเป็นสักหมดเลยนะคะ ลูกค้า ไม่ว่าจะเป็นไม้พื้นนะคะ ลูกค้านะ อันนั้นจะเป็นอันนี้จะเป็นไม้พื้นนะคะ ไม้พื้นสวยๆอย่างนี้นะคะ ยาวๆแปดเมตรอย่างนู้นนะคะ ลูกค้า แล้วก็จะมีไม้ฝานะคะ แล้วก็ไม้เครื่องนะคะ อ่าพักนี้พักนี้คือ เรารื้อแต่ไม้สักนะคะ ลูกค้า รื้อแต่บ้านไม้สักทั้งนั้นเลยนะคะ ไม่รู้เป็นอะไรนะคะ ลูกค้าปีนี้เป็นปีที่แบบว่าขึ้นต้นปีมาก็จะมีแต่สักทั้งนั้นเลยนะคะ ไม่รวมแทบไม่ได้รื้อเลยนะคะ นี่นะคะสำหรับ ไม้พื้นเราสวยๆอย่างนี้เลยนะคะ ลูกค้า โอ้โหสวยจับจิตจับใจอย่างนี้เลยนะคะ ความยาวแปดเมตรนะคะ ลูกค้า ความยาวแปดเมตร เจ็ดเมตร เจ็ดเมตรห้าสิบอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ลูกค้าโอ้โหความยาวสุดอลังกันไปเลยนะคะ สำหรับลูกค้าท่านใดที่ชื่นชอบความยาวนะคะ ดูความยาวนะคะ ลูกค้าดู สำหรับพื้นนะคะ และความหนาโอ้โหสุดๆเลยนะคะ ความหนาคือ สามเซนครึ่งถึงสี่เซนกันเลยนะคะสำหรับความหนาของพื้นสักชุดนี้นะคะ ลูกค้า สวยงามอย่างนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาจัด เช็คจัด นำเสนอราคากันนะคะ ลูกค้า ยังไงก็ยกไม่ถึงสี่หมื่นนะคะ ลูกค้าพื้นอะพื้นระดับนี้ยกไม่ถึงสี่หมื่นลูกค้าคิดดู ถูกถึงถูกมากที่สุดเลยนะคะ ลูกค้า นี่ตรงทั้งตรงนี่ยาวแปดเมตรเลยนะคะ ลูกค้าตรงนี้ยาวแปดเมตรก็คือจะได้อยู่ที่ เอ่อ เจ็ดยกกว่านะคะ ลูกค้าเจ็ดยกนิดๆนะคะ ลูกค้านะ สวยๆอย่างนี้เลยนะคะเจ็ดยกนิดๆนะคะ สวยๆอย่างนี้ นี่นะคะ ลูกค้าสวยมากเลยนะคะสำหรับพื้นนะ ยาวๆอย่างนี้โอ้โหแทบจะหาไม่เจอเลยนะคะ ชุดนี้จะมีแต่อะไรที่เป็นยาวๆนะคะ ทั้งใหญ่ทั้งยาวที่ลูกค้าชอบๆนะคะลูกค้านะ ชื่นชอบชุดไหนก็ทักนิชามาได้นะคะ ลูกค้านะ เดี๋ยวพรุ่งนี้จะเริ่มจะเริ่มเช็คแต่ละตรงแล้วนะคะ แล้วก็จะนำเสนอราคาได้นะคะ ขอบคุณมากๆค่ะลูกค้า